เขาปีนี้งามงามครับนี่กข6พี่น้องเกษตรกรเฮาหมานเขาครับ อันนี้จะเป็นหน้าโคกครับ ส่วนหน้าหนองหน้าถ้ำ ช่วงนี้น้ำขึ้นครับ เกี่ยวกับค่อนข้างจะลำบาก นี่ครับแท็กขาดครับนี่ โอ้ ขนาดใหญ่ๆครับยังขาดเลยพี่น้อง เกี่ยวบ่แล้วทงครับ แท็กขาดก่อน เอาแท็กเข่าล่อ เข่ายากครับนี่ครับโอ้ ลำบากเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีรถเกี่ยว ช่วงนี้ก็ยังทันเนาะ ขายถิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
โอ้ยบอกรุ่นใหญ่น้ำเขาเจ้าคน
ลำบากลำบากครับส่วนสิเกี่ยวได้แต่ละงาน นี่ครับเอาแท็กเข่าในล้อ มันขาดครับ โอ้เข่ายากครับ ส่วนที่เข่าได้ นี่ครับเกี่ยวได้ เครื่องงานครับ รถห่างก่อน แท็กขาดก่อน พี่น้อง เกษตรกร ตำบลกุดน้ำใสเฮาครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น บ้านกุดน้ำใสครับปีนี้หมานเขาครับ อุ้ยเขางามครับพี่น้องกข6ครับ เต็มธงเลย แต่ว่า มือนี้ รถห่างก่อนครับแท็กขาด นี่ครับโอ้ยเขาอ่อนซ่อนเขาครับ พี่น้องเฮาอยู่ฝั่งทางกรุงเทพกรุงไทยชลบุรีเป็นยังไงครับ ขึ้นมาเยี่ยมบ้านเด้อมาเอาเขาใหม่ไปกินน้ำกันเด้อพี่น้อง ปีนี้งามโอ้อีกฝากธงหนึ่งก็กำลังเกี่ยวอยู่ครับ รถใหญ่ แต่ว่าธงนี้ คูโบต้า70แรงครับ ห่างกำลังเปลี่ยนแท็กอยู่ครับเนี่ยครับทีมงานเพิ่น ประมาณ 7-8 คนครับส่วนสิเอาแท็กเข้าได้โอ้บ่ธรรมดาครับ ทีมตะขาบเพิ่นครับ มันขาด นี่ครับแม่แรงใหญ่ เอาล้อขึ้นครับ ส่วนสิเกี่ยวเข้าได้ แต่ละเม็ดแต่ละหน่วยครับพี่น้อง ขนาดรถใหม่ๆเพิ่งได้ปีที่2ครับ นี่ทีมช่างกำลังเปลี่ยนแท็ก เปลี่ยนสเตอร์ ครับเปลี่ยนแขวสเตอร์อยู่ครับกับเปลี่ยนแท็กครับ ตัวสิได้เกี่ยวออกมา เป็นเข่าเปลือก ตัวสิได้สีครับพี่น้องโอ้ยเกษตรกรเฮาจะแม่นลำบากครับปานนั้นราคาข้าวก็ยังบ่ค่อยดีอยู่ครับ ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่เฮานำเนี่ยครับเด้อ ซอยพี่ซอยน้องชาวเกษตรกร ผู้หาเช้ากินค่ำ ผู้เป็น กระดูกสันหลังของชาติครับนี่ครับ เป็นขั้วของโลก สัวสิได้เข่าแต่ละเม็ดแต่ละหน่วยครับ เพื่อสิได้เกี่ยวครับพี่น้อง ข้าวก็งามงาม ราคาข้าวก็ปีนี้ก็ ราคาข้าวเปลือกก็ประมาณ 9 ถึง 10 บาทครับ ส่วนข้าวแห้งก็ 12 บาท